สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทำเลเลี้ยงควายน้องเพื่อนตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์น้องเพื่อน ตรงนี้จะเป็นที่โล่งกว้างมากเพื่อนชาวบ้านจะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตรงนี้เนาะวันนี้วัวยังไม่ออกน้องเพื่อน ฟ้าครึมๆแดดเพิ่งออกเนาะ ควายก็จะผูกไว้ตรงนี้เต็มเลยเพื่อน ตามร่มไม้เวลาแดดออกควายก็อยู่ใต้ร่มไม้ ชาวบ้านก็จะตัดหญ้ามาให้กินเนาะเพื่อน ตรงนี้ เป็นทำเลเลี้ยงควายของชาวบ้านน้องเพื่อน จะผูกไว้ตรงนี้ทั้งวันทั้งคืนเลยเนาะ ชาวบ้านจะผูกควายไว้ตรงนี้ทั้งวันทั้งคืนจะมีหลายเจ้าของหลายคนน้องเพื่อนควายหลายเจ้าเนาะอยู่ตรงนี้ กลางคืนก็จะผลัดกันมาเวรยามดูเฝ้าควายน้องเพื่อน ควายเยอะมากเลย ก็จะแยกกันตอนกลางวันอย่างนี้ก็จะแยกกันไว้ก่อนเนาะเวลาให้กินหญ้าจะได้ไม่แย่งกันเนาะเพราะว่า เป็นเจ้าของจะมีหลายคนเนาะที่มาเลี้ยง ให้กินรวมกันไม่ได้เนาะเพราะว่าหญ้าต้องตัดมาให้ต่างคนต่างตัดมาให้กินเนาะ นี่ ตรงนี้จะเป็นที่กว้างเนาะเพื่อน เป็นที่กว้างมากเลย ชาวบ้านเริ่มเอาหญ้ามาให้วัวให้ควายกินแล้วตอนนี้ ควายยืนกินหญ้าอยู่ใต้ร่มไม้เนาะเพื่อน ควายสวยๆมากเลยเพื่อนตรงนี้เยอะมาก ควายก็จะอยู่ตามต้นไม้ชาวบ้านก็จะให้หญ้ากินเนาะใต้ต้นไม้แบบนี้ เผื่อเวลาแดดออกมาจะไม่ร้อนเนาะ ชาวบ้านจะไว้หญ้าให้กินตาม ใต้ต้นไม้ ควายก็จะเดินไปอยู่ตามใต้ต้นไม้กินหญ้าเนาะ แบบนี้ อาจจะไม่ชัดนิดหนึ่งน้องเพื่อนเพราะว่า แดดไม่ก็ออกน้องเพื่อน แดดไม่ค่อยออกเท่าไหร่วันนี้ อากาศ ไม่ร้อน และอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะนี่โลกวัวโลกควายน้องเพื่อน โลกควายกำลังกินหญ้าอยู่เนาะสองตัว ควายสวยมากเลยเยอะมาก ชาวบ้านกำลังเอาหญ้าให้วัวให้ควายกินตอนเช้าแบบนี้ เป็นกองกองเลยเพื่อนนี่ บาง ควายบางเจ้าก็จะนอนอยู่เจ้าของยังไม่เอามาให้เนาะ ลูกควายแอบเดินมาข้างหลังน้องเพื่อน แอบเดินมาหาลูกควายแอบเดินมาหาแล้วตอนนี้ เราหมดแต่ถ่ายไปอีกทางหนึ่งเนาะลูกควายแอบเดินมาข้างหลังเราไม่เห็นเลย นี่แอบเดินมาหาข้างหลังเออลูกควายตัวนี้น่ารักมากเลย แอบเดินมาหาแล้ว มานี่เลย โอ้โหแอบเดินมาข้างหลังตอนไหนเนี่ยไม่เห็นเลย หืม อยากมาเล่นด้วยเหรอ อันนี้เด้อ มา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  แอบเดินมาข้างหลังเพื่อน ควายตัวนี้แอบเดินมาข้างหลัง <laughs> ตกใจทำไมเมื่อกี้ยังแอบมาเลย ตอนนี้ตกใจวิ่งไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งหนึ่งนั่นเพื่อนตอนนี้ ตอนนี้ก็เดินมาหาอีกแล้ว ลูกควายเดินมาหาอีกแล้ว หืม มองกล้องเหรอ หืมถอยแล้วถอยแล้ว <laughs> ไม่ค่อยคุ้นกับกล้องเท่าไหร่เนาะ เราเพิ่งมาถ่ายครั้งแรกนะตรงนี้ ตรงนั้นก็กินหญ้าอยู่เนาะเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับ ฝั่งนู้น นี่ชาวบ้านออกมาแล้ว ควายตัวนี้ก็ อยู่ใต้ร่มไม้เหมือนเดิมนะเพื่อน เยอะมาก ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนู้น อาจจะอยู่ไกลอาจจะไม่ชัดเนาะ นั่นมีอยู่กัน ใต้ร่มไม้เพื่อน กินหญ้าอยู่ใต้ร่มไม้ชาวบ้านเวลา ชาวบ้านจะเผื่อเวลาไม่ได้มาเนาะบางทีอาจจะมาช้ากลัวควายร้อนเนาะตากแดด ก็เลยต้อง ให้กินหญ้าใต้ร่มไม้แบบนี้ไว้ก่อนเนาะ
ใช่ช่วย
ช่อง YouTube ครับ
ช่อง YouTube
ครับ เผื่อไม่ได้มานานเนาะเพื่อน อาจจะควายอาจจะร้อนเนาะเวลาแดดออกตอนนี้แดดก็ไม่ออกเนาะ ก็เลยต้องใส่หญ้าให้กินใต้ร่มไม้แบบนี้เนาะ กลัวควายจะร้อนเวลาแดดออกมาไม่ได้มานาน อาจจะไปธุระไปอะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อนบางทีอาจจะมาช้า ต้องป้องกันไว้ก่อนกลัวควายจะร้อนเวลา แดดออกแรงๆมานะ ควายก็อาจจะร้อนมากเนาะเพื่อนมีลูกควายตัวเล็กๆด้วยนี่ตรงนี้ ควายแม่ลูกตัวนี้เนาะอยู่ใต้ร่มไม้ กำลังกินหญ้าอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะ นี่ ลูกควายน่ารักมากเลยเพื่อน กินหญ้าใต้ต้นไม้ เป็นที่เลี้ยงควายของชาวบ้านนั่นเพื่อน ควายเยอะมากเลย ฝั่งนู้นก็มีควายแม่ลูกเหมือนกันนั่นเพื่อนนุ่นมองไปไกลๆอยู่ใต้ร่มไม้ฝั่งนู้น ควายเยอะจริงๆเลยเพื่อนตรงนี้ เป็นควายแม่ลูกหมดเลย เราต้องระวังนิดหนึ่งนั่นเพื่อนเวลาเดินเพราะว่าเราอาจจะถ่ายอีกฝั่งหนึ่งแต่ควาย ที่อยู่รอบๆข้างๆอาจจะเดินมาเนาะ อาจจะเป็นอันตรายเนาะ เขาอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับเขาเนาะ เขาอาจจะคุ้นเคยแต่เฉพาะเจ้าของนะเพื่อน ควายเยอะเนาะ ต้องมองหน้ามองหลังด้วยเวลาเดินนั่นเพื่อน ตรงนี้ก็ จะมีควายอยู่แม่ลูกสองตัวนั่นเพื่อน นี่ ควายตัวเดียวแต่มีลูกสองตัวแล้วตรงนี้หุ้ยมองแล้วควายมองแล้ว เขาอาจจะตกใจบ้างหรือเปล่าเพื่อนหรือว่าเขาสงสัยว่าใครมาเนาะ เราไม่คุ้นเคยกับเขา เราต้องยืนห่างๆไว้ก่อนนั่นเพื่อน กำลังกินหญ้าอยู่เลยตอนนี้ ควายกำลังกินหญ้าอยู่เพื่อน ลูกควายสองตัวตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินดูอีกก่อนนะเพื่อน ตรงนี้จะเป็นที่เลี้ยงควายเพื่อนควายเต็มไปหมดตรงนี้ มองไปห่างๆฝั่งนู้นก็มีควายเหมือนกันเนาะ ควายกำลังกินหญ้าอยู่เต็ม บริเวณแถวนี้เนาะ เรามาเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางวันมาฝากมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนกลางวันเนาะ ชาวบ้านก็จะขนหญ้ามาเทให้ควายกินตรงนี้เนาะเพื่อน นี่ เป็นกลุ่มๆควายก็จะอยู่เป็นกลุ่มๆกันเนาะเพื่อน ควายแม่ลูก เขาจะกินด้วยกันเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆก่อนเนาะเพื่อน อาจจะดูไม่ค่อยชัดเพราะว่าแดดไม่ค่อยออกเนาะ ตรงนี้ก็มีควายกินหญ้าเนาะควายแม่ลูกเหมือนกันเนาะเพื่อน เขาก็จะกินเป็นแม่ลูกแม่ลูกแบบนี้เนาะกินสองตัวสามตัว กินด้วยกันเป็นกลุ่มๆแบบนี้ นี่จะเทชาวบ้านจะตัดหญ้าแล้วแล้วก็ตัดต้นข้าวเนาะเพื่อนจะมีหญ้าปนมาด้วย ข้าวตอนหว่านก็จะมีหญ้าขึ้นเยอะชาวบ้านต้องตัดออกก่อนเนาะเพื่อน ให้ข้าวงอกมาใหม่เนาะจะตัดต้นข้าวแบบนี้มาให้ควายกินก่อน เต็มไปหมดเลยเพื่อน นี่ ตรงนี้จะมีควายเยอะมากเป็นบริเวณกว้างมากเพื่อนๆ บริเวณกว้างมากเลย ควายกำลังกินหญ้าอยู่ตอนนี้ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องของเราด้วยเพื่อนเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นำบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆเนาะ